ครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องช่างชาติรถซิ่งนะครับวันนี้ ตรงนี้ก็ คือ คันนี้อยู่อำเภอนางรองนะครับ คอสปริงตัวนี้ก็ เป็นคอสปริงเดิม ที่ติดมากับรถลูกค้านะครับ ก็เก็บสีให้ใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นคอสปริงเดิมมากับรถนะครับ ส่วน ในส่วนที่เราทำนะครับเราก็ทำ นี่ครับ มามูเล่ล่องคู่นะครับ มูเล่ล่องคู่แล้วก็สเตอร์ ตรงนี้ครับ นี่ สเตอร์2080นะครับตัวนี้นี่ ไหน ไม่เห็น นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ใส่ปลอกคอด้วยนะครับ ปลอกคอแล้วก็ทำเหล็ก กันข้างบนนี้ด้วยครับเนี่ย คือตรงนี้นิ้วสอดไม่ได้นะครับ นิ้วสอดไม่ได้เพื่อไม่ให้ฟางมันเข้าไปนะครับ หมุนไปเลยครับ ก็จะประมาณนี้แล้วครับ ก็ปู พื้นเลสให้ด้วยครับตรงนี้ แต่นี่พ่นสีไปมันจะดูไม่ค่อยเลสครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเห็นอยู่ครับว่าเป็นเลสนะครับ ส่วนคันนี้ก็ พ่นสีไปแล้วครับ ปากนี้ของอำเภอศรีนรงค์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับ ส่วนปากนี้ก็ รอประกอบครับ อยู่ อำนาจเจริญนะครับปากนี้ คันนี้ทำงานดิบครับก็ จะต่อปากแล้วก็ปูพื้นสแตนเลสนะครับเกี่ยวดันช่างคมกิจนะครับ คันนี้ปูเลสอย่างเดียวครับปูเลสปากปูเลสคอ แล้วก็ใส่คอทางเข้าใหม่แล้วก็ ฝาตู้นะครับฝาตู้ที่มีขอบสำเร็จนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ก็เดิมๆครับเป็นรถกระสอบนะครับ เป็นรถเจ้าของใช้งาน เกี่ยวแต่ของนา ญาติพี่น้องนะครับ อันนี้ ลูกค้าไม่ได้ทำสีนะครับคันนี้แต่ ลูกน้องพ่นสีไปแล้วครับเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ ส่วนปากนี้อยู่ไหนเนาะอยู่ นางรองครับปากนี้ ปากตัวนี้เป็นปากของคอเมื่อกี้ครับคอที่ผมให้ดูครับเป็นของคอเมื่อกี้ อันนี้ เดี๋ยวก็รอเกลียวดันแล้วก็ประกอบไปส่งครับ เสร็จหมดแล้วครับเดี๋ยวก็เหลือแต่เกลียวดันช่างกุกิจเอาใส่แล้วก็ประกอบไปส่งครับ ส่วน คันนี้ทำขยายปาก นะครับมูเล่ลองคู่นะครับแล้วก็ อะไรนะแล้วก็ตู้เบา คันนี้ทำ ขยายปาก กับตู้เบานะครับ นี่ครับ นี่ให้ดูมันพันคอแบบนี้ครับ นี่ครับเหมือนกันกับคันนั้นที่ผมทำมันก็พันอย่างนี้แหละครับ เต็มอึบครับ นี่ด้านหน้าก็ ประมาณนี้ครับ รอแค่เกลียวดันมาก็ประกอบได้ครับ พ่นสีไปหมดแล้ว พรุ่งนี้ก็จะไป เอามาอีกปากหนึ่งนะครับ แล้วก็ น่าจะอาทิตย์หน้าครับไปอุดรนะครับ เจอกันก็ทักได้นะครับ ทำเอาแค่ทันเดือนหน้าครับเดือนนี้ครับ เอาแค่ทันเดือน กันยาครับ กันยานี่งานจะเต็มเดือนแล้วนะครับ ส่วนปาก ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นงานเดือนสิงหาครับ แต่เราเกี่ยวดันอยู่ก็ เดี๋ยวเอาไปส่ง เสร็จ เดือนหนึ่งก็น่าจะผมทำ2 คนก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 4-5 คันเนี่ยครับ เต็มที่แล้วครับ ถ้าสเต็ป เต็มขนาดนี้ครับ สำหรับคิวงานเดือนนี้ก็ เข้ามาแล้วครับ2คิวนะครับ2คิวตอนนี้มัดจำเรียบร้อยแล้ว ก็เหลืออีกแค่3คิวแค่นั้นแหละครับ ที่จะรับ ชุดแต่งเต็มก็รับอีกแค่3คันครับ นอกนั้นก็ เอาไว้ปีหน้าครับ ส่วนคันนี้ก็ เสนอลูกค้าไปแล้วครับ เปิดบิลอะไรศูนย์ดูแล้วครับ ถ้าเปลี่ยนยกชุด โรลเลอร์ทั้งหมดลูกปืนทั้งหมด ซีลทั้งหมด สเตอร์ แค่นี้ครับ ที่ผมพูดมาเนี่ย แล้วก็สกีนะครับ ยอดอยู่ 70,000 นะครับ ผมดูยอดทั้งหมดแล้ว 70,000 ถ้าเปลี่ยนเฟรมด้วยก็ คิดว่าน่าจะเยอะกว่านี้ครับ ส่วนคันนี้ก็เสร็จไปแล้วครับก็รอส่งงานครับเจ้าของมารับ กลับบ้านครับ ก็เสนอลูกค้าไปแล้วครับว่า ถ้าอยากเกี่ยวเดิมๆก็ ใส่แค่เกลียวดันนะครับ ก็เกี่ยวได้แล้วครับปากเดิม ไม่ต้องแต่งเยอะก็ได้ครับ เกี่ยวได้นะครับ แต่ลูกค้าก็ไม่ยอมใส่ครับ ก็ตามใจลูกค้าได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ คันนี้อยู่บ้านหนองคูนะครับตำบลกาพะ คันนั้นของไทยประดิษฐ์ เรดิโอนะครับ คันนี้รถยังใหม่นะครับก็ ยังใหม่ รถ400กว่าชั่วโมงครับ วันนี้ก็เลิกงานแล้วครับ เก็บของครับ ไปส่งลูกน้องครับ ถ้าใครสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 0933287704 นะครับวันนี้ จะทำจุดไหนก็โทรมาสอบถามได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ